อธิบายด้วย
เราจะต้องเติมน้ำอสุจิลงไปในถ้วยนะครับตอนแรก
ตาย ตาย
ไอโดด
ตาย
เอาไหม เอาไหมเอาไหมเขาไม่ได้คุยนะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องดีเจนุ่นนะคะหายไปนานเลยค่ะทุกคนพอดีวันนี้นุ่นมีโอกาสมาเที่ยวเขาค้อนะคะก็เลยจะมารีวิวที่พักเนาะเผื่อใครจะมีแผนมาเที่ยวนะคะช่วงหน้าหนาวเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวเข้ามาข้างในกันเลย เดี๋ยวเข้ามาดูห้องพักกันก่อนนะคะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะนี่เลยเป็นห้องน้ำส่วนตัว พักเนี่ยเป็นห้อง3เนาะ D3 เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในโดมกันนะ จะสวยอย่างที่รีวิวหรือเปล่าเอ่ย
เปิดไฟด้วย เปิดม่านออก
เปิดงานเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อน อ๋อเป็นห้องอย่างนี้
มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยทุกคน อู้เห็นวิวเลยอะ ตื่นมาก็คือแบบเห็นวิวเลย ห้องนี้เนี่ยราคาที่นุ่นจองไว้มันเป็นของโดมสวีทนะคะนอนได้2คนราคาช่วงนี้นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะอยู่ที่ 2,200 เนาะมีตู้เย็นนะคะแล้วก็มีแอร์ด้วย ใครอยากมาเที่ยวนะคะแนะนำที่นี่เลยลมหนาวแคมปิ้งนะคะเดี๋ยวนุ่นจะทิ้งเพจไว้ให้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องน้ำกันนะคะว่า จะดีหรือเปล่า เปิดไฟก่อนค่ะ แทน โอ้โห โอเค ห้องน้ำใช้ได้ ไม่ได้อะไรมากนะคะ ก็เอาไว้ ทำธุระส่วนตัวอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ใครขี้หนาวนะคะ ก็อาบน้ำอุ่นอาบได้เลยจ้า
ที่นี่นะคะสามารถนำสัตว์เลี้ยงพันธุ์เล็กเข้าที่พักได้ค่ะแต่ว่าต้องนำที่นอนหรือว่าคอกกั้นเนี่ยมาด้วยนะคะ พนักงานบริการดีมากๆเลยตรงนี้นุ่นประทับใจสุดๆนะคะไม่มีผู้คนพลุกพล่านแน่นอนเพราะว่าที่พักเนี่ยเป็นส่วนตัวมีห้องน้ำในตัวมีแอร์มีตู้เย็นนะคะ นำหมูกระทะหรือเตาถ่านมาจากที่บ้านได้เลยค่ะที่พักไม่อนุญาตให้ใช้เตาแก๊สปิกนิกหรือว่าเตาไฟฟ้านะคะเพราะว่าที่เนี่ยระบบความปลอดภัยเขาดีมากๆเลย ยังไงก็นุ่นก็ขอจบการรีวิวที่พักเขาค้อไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดีเจนุ่นด้วยนะคะ แล้วพบกันทริปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
You said never let me go.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
เราจะเล่นเกม